ครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องตำแหน่งงานว่างกันบ้างครับ ที่ตอนนี้ทางกระทรวงแรงงานบอกว่าทั่วประเทศมีถึง 200,000 กว่าอัตราด้วยกันนะครับ รองรับคนหางานทุกวุฒิทุกการศึกษานะครับ ที่ใครสนใจสามารถเข้าไปดูได้ทางเว็บไซต์ไทยมีงานทำนะครับ และที่สำคัญก็คือเตรียมที่จะมีการจัดมหกรรมรับงานและอาชีพอิสระ เพื่อคนไทยมีอาชีพมีรายได้นะครับ ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 กันยายนนี้ที่กระทรวงแรงงานถนนมิตรไมตรีเขตดินแดงกรุงเทพมหานครนะครับ ที่ภายในงานจะมีกิจกรรมหลายอย่างด้วยกันนะครับ ที่เป็นประโยชน์แล้วก็จุดประกายความคิด ให้คนที่ไปร่วมงานได้มีฝันในการสร้างรายได้นะครับ อย่างเช่นร้านค้าผลิตภัณฑ์ทำมือนะครับ ที่จะมาพร้อมกับคำปรึกษาแล้วก็โอกาสที่สามารถรับงานไปทำที่บ้านได้นะครับ หรือว่าเราจะไปฝึกหัดอาชีพแล้วก็รับงานกลับไปทำที่บ้านในหลาย ๆ อาชีพก็มีให้เช่นกันนะครับ หรือว่าใครอยากฝากผลงาน แชร์ความถนัดเพื่อหารายได้เสริมไว้ที่เว็บไซต์คนทำงานก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งงานนี้ใครไม่สะดวกที่จะไปร่วมนะครับ ก็สามารถไปที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ หรือว่าจะไปที่สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1 ถึง 10 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าใครจะสอบถามทางสายด่วนกระทรวงแรงงานก็โทรไปที่ 1506 กด 2 นะครับ หรือว่าสายด่วนกรมการจัดหางานก็ 1694 นะครับ